ครับผม เอฟ ซี ทุกท่านครับเนาะเช็คเสียงหน่อยเป็นไงบ้างครับผมเนาะ เอฟ ซี ครับวันนี้ก็เราได้เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับเราโน้ตบุ๊กนะครับที่เราตรวจสอบแล้วก็เอกสารต่างๆเนาะวันนี้งานก็เยอะเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี ครับแล้วก็ทางเราก็ ขออนุญาตตรวจสอบแล้วอธิบายให้ลูกค้าฟังนะครับว่าเป็นไงบ้างที่เขาส่งเอกสารมาให้เราส่ง เกี่ยวกับนะครับผม เกี่ยวกับโน้ตบุ๊กนะครับเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับมาให้เราดูนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางเรา ได้ตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว นะครับก็จะอธิบายให้ฟังครับ เอกสารมาให้เราอ่าส่ง เดี๋ยวยังไงผมจะตรวจสอบแล้วก็อธิบายฟังเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมเนาะ โอเค มาครับเช็คส่วนเสียงด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ยินไหมครับผม
อ๋อได้ยินค่ะ
เช็คเสียงด้วยบี อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับไม่ต้องบอกชื่อนามสกุลนะครับผมเพื่อเป็นความรู้สำหรับคนไทยด้วยที่อยู่ประเทศไทยและต่างประเทศ คุณคุณพี่ครับ
ค่ะ
คุณพี่ขอผมขอตรวจสอบแล้วก็คุณพี่ได้ส่งเอกสารให้ผมนะครับแล้วก็เกี่ยวกับโน้ตบุ๊กเนาะโน้ตบุ๊กตอนนี้อยู่ที่มือผมเนาะคุณพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคนะครับผม เดี๋ยวก่อนนะคุณพี่อธิบายสั้นๆให้ฟังว่าคุณพี่แต่งงานกับสามีชาวสวิตเซอร์แลนด์กี่ปีแล้วครับ
สิบปีค่ะ
สิบปีนะครับผมมีลูกด้วยกันไหมครับผม
ไม่มีค่ะ
เขามีลูกติดไหมครับที่อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
อ๋อมีสองคนค่ะ
สองคนมีอายุเยอะเยอะเยอะหรือยังครับผม
เยอะแล้วค่ะ
ประมาณ
คนหนึ่ง คนโตหกสิบค่ะหกสิบหกสิบเอ็ดนี่แหละค่ะ
อืมครับแล้วสามีคุณตอนที่เสียชีวิตอายุเท่าไหร่ครับ
แปดสิบหก
แปดสิบหกนะครับ
จะแปดสิบเจ็ดค่ะ
โอเคโอเคเข้าใจครับผม คืออย่างนี้ครับคุณพี่ครับขอถามก่อนเขาได้เงินเกษียณไหมเช่นเงินอ่าเกษียณจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ pension ได้กี่ตัวครับ
อ๋อได้ ได้สองตัวค่ะ
อ่าโอเคตอนเนี้ยผมตรวจสอบนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะได้สองตัวแล้วเขามีทรัพย์สินเงินทองอะไรบ้างที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์อ่ะถามก่อน
ไม่รู้เลยค่ะ
ครับธนาคารนะครับ
ไม่รู้
ธนาคารล่ะ
ธนาคารก็ไม่รู้ค่ะรู้แต่ได้ยินแต่เขาพูดว่าเขาเขามีเงินอยู่ในธนาคารเขาพูดแค่นี้ค่ะเขามีเงินแค่
ครับ ครับ
เพราะว่าฉันเคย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 บอกเขาว่าให้เขาทำประกันอะไรสุขภาพอะไรเงี้ยเผื่อเอ่อ
ครับ ครับ
เผื่อเขาไม่สบายแล้วจะได้ละเออ ช่วยค่ารักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกเขาไม่ต้องทำ เขาบอกเขามีเงินพอรักษาเขาเขาบอกอย่างนี้ค่ะ
ครับ ครับครับ
แต่ก็ไม่รู้อะไรเลยค่ะ
ครับผมคือตอนนี้เราได้ตรวจสอบแล้วนะคุณพี่นะผมเก็บข้อมูลนะอยู่ในคอมพิวเตอร์นะอยู่ในช่องทางอ่า
ค่ะ
เฟซบุ๊ก ของผมเพื่อเก็บข้อมูลด้วยเหมือนกันครับคุณพี่ครับผมได้ตรวจสอบนะครับเรียบร้อยแล้วอยู่ใน คอมพิวเตอร์ของเราคุณพี่ครับเราตรวจสอบแล้วเราเจอครับ เงิน pension ของสามีครับของ ซี พี อี วี นะครับผมเนาะ pension ตัวนี้ได้นะครับผมที่เราตรวจสอบแล้วอันนี้มีจริงนะครับผมที่ได้ตอนแรกเราไม่รู้ว่าเงินมาจากไหนนะครับผมเงิน pension ถ้าบอกว่าเงิน pension น่ะเป็นของบริษัทที่เขาทำงานมาและสะสมตรงนั้นมา ส่วนเงิน เอ เอช วี นะครับจะเป็นเงินของรัฐบาลที่ให้จะมีสองตัวนี้คุณพี่จะได้ ตอนนี้เราเจอแล้วว่าบริษัทไหนที่เขาจ่ายให้สามีคุณพี่โดยตรงก็คือ ซี พี อี วี นะครับผมตัวนี้หรือภาษาเยอรมันก็ ซี พี เอ เอ นะครับเนาะประมาณที่จะได้ บริษัทนี้เรามีช่องทางติดต่อมาแล้วแล้วก็โทรไปติดต่อที่นั่นด้วยมีชื่อของสามีคุณพี่ด้วยครับที่เขาเขาจ่ายให้ทุกเดือนอยู่ด้วยครับผม
ค่ะ
อันนี้เคลียร์เนาะอันดับแรกนะเราเจอแล้วละบริษัทไหนอ่าที่ที่จ่ายเงินตัวนี้ให้และอีกตัวหนึ่งก็คือเงิน
ค่ะ ค่ะ
เอ เอช วี ของทางเจนีวาที่เขาจ่ายให้ นะครับผม โอเค
ค่ะ
คุณพี่เข้าใจเนาะสองตัวนี้เงินแม่เงินเงินแม่ไม้ตัวนี้ได้ทั้งสองตัวเลยเข้าใจนะครับผม
อ๋อค่ะค่ะ
โอเคไปกันต่อคุณพี่นะครับผมไปกันต่อ มา คุณพี่ครับผมเจออีกตัวหนึ่งเงินธนาคารนะครับผมที่ อ่า เงินธนาคารของคุณพี่ที่ยังเหลืออยู่นะครับผมขอเช็คแป๊บหนึ่ง แบงค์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  โอเค อ่ะเจอแล้วครับผมคุณพี่ครับเงินธนาคารที่อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมตอนนี้นะครับผม อ่าที่เราดูนะครับคงเหลือนะครับผม คงเหลืออยู่ นะครับ ที่อยู่ธนาคารออมเตรียมจันนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยหก แฟรงค์ครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าคุณคุณประสิทธิ์สิบครับผม
ค่ะ
ครับแล้วตอนนี้ก็เงินอยู่ในวันที่สี่ศูนย์สาม สองพันยี่สิบห้าเขาเสียชีวิตวันที่อะไรครับ
วันที่สิบหกค่ะ
เดือน
วันที่สิบหกสิงหาค่ะ
สิงหา เกามากกว่านั้นผมไม่เห็นนะคือว่าผมย้อนหลังไปได้ประมาณเงินคงอยู่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่ หมื่นสามพันสี่ร้อยหกแฟรงค์หนึ่งแฟรงค์ประมาณสี่สิบบาทเท่าไหร่ออม
ห้าสามแปดสี่ศูนย์
ห้าแสนสามหมื่นแปดเอ่อห้าแสน ห้าแสนสามหมื่นกว่าบาทประมาณนี้ที่จะได้อยู่ข้างใน นะครับที่อยู่ธนาคาร
อ๋อค่ะ
ที่อยู่ข้างในครับผมเรามีหลักฐานข้างในนะครับโอ้โหหาเยอะมากครับ
ค่ะ
อ่า แล้วจุดนี้ก็ เรายังไม่เห็นว่ามีมรดกอะไรบ้าง ที่ไหนธนาคารเรารู้ว่ามีธนาคารสองธนาคารที่มีอีกอันนึงประมาณห้าสิบกว่ายูเอ่อแฟรงก์ก็ประมาณสัก สองพัน บาทอีกอันนึงก็ห้าแสนกว่าบาทนะครับผม ที่เรารู้เขาเป็นของปาโพสฟินันก็คือธนาคารของไปรษณีย์
อ๋อค่ะ
นะครับผมที่ใช้ นะครับแล้วก็ภาษี
อ๋อ ค่ะ
คุณรู้ไหมว่าสามีของคุณมี มีอะไรบ้างที่ เช่นทรัพย์สินเงินทองอะไรบ้างที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ธนาคารเราเจอแล้วล่ะตอนนี้
อืมไม่รู้เลยค่ะรู้แต่ว่าเขามีที่ดินที่เขาเคยเล่าให้ฟังเหรอ
เพราะตอนนี้ผมตรวจสอบมันไม่มีอะไรเลยมันผมไม่ผมตรวจสอบทุกทุกหน้าทุกตอนมันไม่มีอะไรครับผม
มีที่ดิน
ฮะไม่มีอะไร
อ๋อไม่มีเหรอคะ
ไม่มีอะไรเลยครับก็เหลือแค่ที่ผมเห็นก็คืออ่าอ่าผมเจออีกตัวหนึ่งไอตัวนี้ธนาคารของไปรษณีย์เหมือนกันนะครับผมเนาะ แต่ตัวนี้น่าจะตัวเก่า
ค่ะ
เป็นตัวเดียวกันอ่าตัวเดียวกันไม่ได้ครับตัวเดียวกันเนาะอันนี้ตัวเดียวกัน
ค่ะ
ก็ห้าแสนกว่าบาทอยู่ข้างในธนาคาร
ค่ะ
นะครับคุณพี่ครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
อาร์ เอ เอช วี ผมดูซิ เอ เอช วี อ่า เอ เอช วี ก็มีเงินอยู่ข้างในนะครับคือเงินเกษียณคุณพี่จะได้เงินเกษียณต่อจากสามีครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ส่วนเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เราต้องให้ทีมงานทนายความขอให้ว่าเขามีทรัพย์สินเงินทองอะไรบ้างที่อยู่ที่นั่น ไตร่ตรองและเคลียร์ให้ในจุดนี้ครับผม
อ๋อค่ะถ้าถ้าถ้าสมมติว่าถ้ามีถ้าเขามีตามที่เขาพูดว่ามีที่ดิน ที่เขาพูดนะคะ
ครับ
เอ่อที่เขาเคยเล่าให้ฟังอะค่ะว่า เขามีอยู่ประมาณสิบสี่สิบห้าไร่อย่างนี้แหละค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้ แล้วทีนี้ เคยพูดกับเขาว่าไม่ไม่ขอไม่ขอรับของเขาค่ะไม่ขอส่วนแบ่งถ้าสมมติเป็น่ไก่
อาคุณพี่ครับผม
ยกให้ลูกเขาหมดเลย
ฟังผมแป๊บหนึ่งนะ มันไม่มี
ค่ะ
การลายลักษณ์อักษรที่เซ็นไว้ว่าคุณพี่ขอสละสิทธิ์เพราะฉะนั้นผมอ่ะช่วยเหลือคนไทยเมื่อไม่มีการสละสิทธิ์เท่ากับนะครับผมคุณพี่ยังได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมเพราะพี่คุณคุณพี่ไม่ได้พูดปากเปล่าแต่คุณพี่ไม่ได้มาเซ็นกำกับว่าสละสิทธิ์ให้ลูกให้ลูกเขาไปเพราะฉะนั้นสิทธิของคุณพี่ได้อยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ
แล้วแล้วที่แล้วแล้ว แล้วของที่ที่เราอยู่มีอยู่ที่เมืองไทยล่ะคะลูกเขาต้องมีสิทธิ์มาแบ่งไหมคะ
อันนั้นก็ต้องคุยกันว่าเป็นไงบ้างเขามีอะไรบ้างที่ให้คุณที่ประเทศไทย
มันก็มีหลายอย่างอยู่ค่ะ
เช่นอะไรครับเช่นเช่นเช่น
แต่แต่ส่วน แต่ส่วนส่วนมากมันอืมมันจะเป็นเงินแบบไม่ใช่เขาไม่ใช่เขาซื้อให้โดยตรงค่ะมันจะเป็นเงินที่เงินเดือนที่เขาให้พี่ใช้ทุกเดือนแล้วทีนี้พี่ก็เก็บออมแล้วก็ซื้อเอง
อันนั้นเป็นอย่างอื่นไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้ไม่เป็นไรครับเพราะเป็นสามีภรรยากันมันต้องใช้เงินด้วยกันอยู่แล้วการดูแลรักษาซึ่งกันและกันอันนี้ของธรรมดา
ค่ะ
ฮะ
อ๋อค่ะ
อันนี้ไม่ต้องกังวลไม่สามารถที่จะเอาของคุณไปได้ ครับ
อ๋อค่ะ
เขามีบ้านไหมเขามีบ้านที่ประเทศไทยมีอะไรอีกที่ประเทศไทยที่ก็เป็นของเขาของสามีคุณ
เออก็มีบ้านค่ะที่มีเอ่อด้วยกันก็มีบ้านค่ะเป็นชื่อของฉันค่ะเป็นชื่อของพี่แล้วก็รถค่ะ
แต่บ้านเป็นชื่อของคุณนี่ อืม รถเป็นชื่อของใครครับ
ของพี่ค่ะ
อ่าก็เป็นของคุณนี่ มีอะไรบ้างที่เป็นชื่อของเขาล่ะ
ค่ะ ไม่มีสักอย่างค่ะ
ก็ไม่ได้สักอย่าง
ชื่อของฉันหมดหมดเลยค่ะค่ะ
ถ้าไม่มีชื่อเป็นของเขาก็ไม่ได้สักอย่างจบเท่านั้นแหละแต่ถ้าเป็นชื่อของเขา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกได้ละ
อ๋อค่ะไม่มีชื่อเขาสักอย่างค่ะ
ถ้าไม่มีชื่อก็เป็นของคุณเท่านั้นแหละแต่ต้องขึ้นศาลเป็นผู้รับมรดกก่อนนะเดี๋ยวทางทีมงานบริษัทคุณชัยไทยประราชของผมอ่ะก็จะมีการขึ้นศาลให้ที่ประเทศไทยเพื่อเป็นผู้รับมรดกที่ประเทศไทยและต่างประเทศให้
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ตกลงตอนนั้นอย่างน้อยบนเราผมเจอแล้วประมาณห้าแสนบาทที่อยู่ธนาคาร
อ๋อค่ะค่ะ
ถ้าผมค้นอีกผมหาอีกว่าข้างในมีอะไรบ้าง ทนายความเราจะจัดการให้ ถ้าได้ก็ดีใจ ถ้าไม่ได้ก็บอกฉันทำเรียบร้อยแล้วฉัน เขาไม่พูดไม่อะไรต่างๆก็จบเท่านั้นเอง แต่ผมคิดว่าน่าจะมี
อ๋อ
ผมคิดว่าน่าจะมี เหมือนที่คุณพูด
ไม่รู้
คือคืออย่างนี้คุณพี่ต้องเข้าใจก่อนบางครั้งอะสามีไม่บางคนสามีไม่พูดให้เมียรับทราบว่าเดี๋ยวเมียก็จะรู้แล้วก็ขอสิทธิ์ในจุดนี้ไปแย่งกับลูกชายลูกสาวเขา
อันนี้ก็
แต่เพราะฉะนั้นคุณเป็นภรรยาถูกต้องตามกฎหมายที่ผม ผลตรวจสอบมาคุณมีสิทธิ์ได้รับสิทธิ์ของคุณนะครับถ้าตามกฎหมายของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็คือว่าคุณได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกได้ห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขามีลูกสองคนก็ลูกคนละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในมือละ ก็ใช้ตามกฎหมายไป
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ ส่วนประเทศไทยเดี๋ยวผมจะให้คุยกับคุณอำนาจเรื่องเกี่ยวกับอ่าเป็นผู้รับมรดกในประเทศไทยและใบนี้ก็ต้องแปลเป็นภาษาเยอรมันเพื่อยื่นให้ทางนู้นเออภาษาฝรั่งเศสเพื่อจะยื่นให้ทางนู้นให้ด้วยครับ เพื่อเป็นผู้รับมรดกร่วมที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
อ๋อค่ะ
ส่วนเรื่องเงินแม่ม่ายนั้นนะครับผมก็
ค่ะ
จะมีสองตัวเกี่ยวกับเงิน เอ เอช พี แล้วก็ Pension ที่คุณจะได้รับต่อจากสามี
ค่ะ
คุณพี่มีคำถามอะไรอีกไหมครับ
ค่ะแล้วแล้วประมาณเดือน เอ่อประมาณเดินเรื่องประมาณกี่เดือนคะคุณชัย
ก็เดินเรื่องเลยครับคุณพี่ครับเราก็เดินเรื่องเลยครับเดี๋ยวไอ้นี้ค่อยมาคุยกันทีหลังว่าจะเดินเรื่องยังไงมีสัญญาอะไรต่างมีใบมอบอำนาจทางทางนู้นมีทนายความต่างๆแล้วก็จะมีเอกสารให้เซ็นด้วยครับผมแล้วก็มีหลายคำถามที่เราต้องถามคุณครับเพราะฉะนั้นมันไม่จบง่ายๆในจุดนี้แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เรามาพูดเรื่องนี้เพื่ออ่าเพื่อผลประโยชน์ของคุณพี่เองว่าคุณพี่มีสิทธิ์ที่ได้ตัวนี้ด้วย
อ๋อค่ะค่ะ
เราอุตส่าห์คุณพี่ครับ นี่โน้ตบุ๊กเนี่ยของคุณพี่อ่ะที่ผมดูทุกอย่างมาหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับทุกอย่างผมตรวจสอบหมดแล้วเป็นภาษาฝรั่งเศส ตรวจสอบทุกอย่างหมดเลยเจอครับ
ค่ะ
ฮะเจอ อีเมลแกไม่มีอะไรแกจะเป็นคนฉลาดมากที่มีอีเมลพวกแกลบอีเมลทิ้งเลยเพื่อความป้องกันของตัวเอง อีเมลไม่มีครับแกใช้อีเมลปุ๊บก็ลบเลยอีเมลปุ๊บก็เด้งออกเลย นะครับผมแต่ว่าที่เหลือแกทำไฟล์ไฟล์หนึ่งสำหรับที่มีเอกสารต่างๆของคุณพี่ด้วยและของเขาด้วยอันนี้ผมมานั่งอ่านดูแล้ว
อ๋อ
ทุกอย่างมีหลักฐานอยู่ข้างในครับผม
อ๋อค่ะค่ะ
เคลียร์ไหมมีคำถามอะไรไหมครับคุณพี่ครับ
อืมไม่มีแล้วค่ะ
ผมขอสรุปงานนะครับคุณพี่ครับที่คุณพี่จ้างให้ทางเรามาตรวจสอบในจุดนี้คุณพี่ได้ส่ง
ก็เคลียร์
โน้ตบุ๊กนะครับมาให้ทางเราตรวจสอบและเอกสารต่างๆผมขอสรุปงานนะครับคุณพี่นะครับว่าคุณพี่ครับเราเจอเงินประมาณห้าแสนกว่าบาทที่อยู่ธนาคารจุดๆของโพสต์ฟินันว่างั้นนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
คุณพี่ได้เงินเกษียณก็คือเงินของ pension หนึ่งตัวนะครับและคุณพี่ได้เงินของ เอ เอช วี ที่ทางเจนีวาหนึ่งตัวเท่ากับสองตัวตัวนี้นะครับผมแล้วก็ทรัพย์สินเงินทองที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมก็ต้องขึ้นศาลเป็นผู้รับมรดกที่ประเทศไทยก่อนจากนั้นแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสมอบอำนาจทางทีมงานของเราฝรั่งเศสเอ่อสวิตเซอร์แลนด์ที่เป็นทนายความที่นั่นเดินเรื่องขอเป็นผู้ร่วมรับมรดกร่วมกับลูกเขาด้วยครับผม
ค่ะ อ๋อค่ะแล้วแล้วแล้วเงินที่อยู่ในธนาคารห้าแสนเนี่ย
ผม ครับ
ต้องคนละครึ่งต้องแบ่งห้าสิบกับลูกเขาใช่ไหมคะ
ก็อันนี้ต้องคนละครึ่งครับตามกฎหมายที่นั่นครับถ้าไม่มีพินัยกรรมเขามีพินัยกรรมหรือเปล่าครับ
อ๋อ ไม่มีค่ะ
ถ้าไม่มีพินัยกรรมคุณพี่ได้
ไม่มีค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับลูกก็คนยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับจบครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นจุดนี้เรามามามาพูดคุยกันนะเพื่อเป็นให้คุณพี่เข้าใจว่าสิทธิเหมือนที่คุณพี่บอกเมื่อกี้ว่าเออคุณชัย จากคำปากคุณพี่เองว่าไม่เอา ให้ลูกชายเข้าไปเลยลูกสาวเข้าไปเลยอันนี้คำปากไม่มีสัญญา เข้าใจไหมครับผมรับสายด้วยครับ ฮะ ฮัลโหลได้ยินไหมครับผม ฮัลโหล ฮัลโหลได้ไหมครับผมฮัลโหลได้ไหมครับ
อ๋อค่ะได้ยินค่ะ
โอเคโทษทีเมื่อกี้มีสายเข้ามานะครับคุณพี่ครับก็ ของคุณพี่อย่างอย่างน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เงินแม่ไม้ต่อไปจากสามีสองตัวก็ pension กับเงิน เอช วี หรือเงินอาฟาของทางเจนีวาและอีกตัวหนึ่งห้าแสนอยู่ธนาคารก็ต้องขึ้นศาลที่ประเทศไทยเป็นผู้รับมรดกร่วมก่อนถึงจะเอาเงินนี้ออกได้
อ๋อค่ะ
แต่เราต้องตรวจสอบว่าถ้าเราใช้ทนายความไม่ใช่ว่าคุณพี่บินไปที่นั่นเหมือนคนอื่นที่บางคนคนไทยบางคนอ่าไปที่ธนาคารเลยไปเอาเงินเลยไม่ได้นะต้องใช้ทนายทนายเดินเรื่องอย่างเดียวคุณพี่ครับ ถึงจะได้เงินนี้
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับประมาณนี้นะคุณพี่นะถ้ามีคำถามอะไรสามารถถามถามผมได้นะคุณพี่นะ
อ๋อค่ะถ้าเงินเงินเดือนแม่ไม้ที่จะได้นะครับประมาณเท่าไหร่คะ
ผมยังไม่รู้ครับผมเพราะคุณพี่ไม่มีเราไม่เห็นเอกสารว่าได้เดือนเท่าไหร่แต่คุณพี่สามารถตรวจสอบธนาคารว่าเดือนละเท่าไหร่ที่เข้ามาธนาคารเขาประมาณคุณพี่จะน่าจะรู้มากกว่าผม
คุณชัยพอจะรู้ อ๋อ อ๋อก็ก็มีตอนแค่ตอนนั้นแหละค่ะที่รู้
เท่าไหร่ครับเขาได้เดือนเท่าไหร่
แต่มันไม่เท่ากันทุกเดือน
ประมาณเท่าไหร่ครับ
มันไม่เท่ากันทุกเดือน เดือนเดือนแรกมัน เดือนแรกเข้ามา ประมาณแสนหกค่ะ
แสนหกก็
แสนหกกว่า
แสนหกก็ราคาได้ประมาณคุณพี่จะได้ประมาณสักแสน
แล้วก็
แสนสามอ่ะประมาณนี้ผมคิดว่าแสนสามโอเคนะคุณพี่ ก็พอนะ
ค่ะแล้วก็แล้วก็พอเดือนที่สองมาได้ แสนแปดเข้ามาแสนแปดอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวทางเราจัดการคุณพี่ครับเดี๋ยวทางเราจัดการให้ว่าอะไรเป็นไงบ้างดีกว่าเพราะตอนนี้ผมไม่เห็นเนี่ย
แต่พอเดือนที่สาม ค่ะ
ผมไม่เห็นในการที่จะ
ค่ะพอเดือน
ผมไม่เห็นว่าเงินมันมีเท่าไหร่ไงเพราะว่าข้อมูลนี้มันไม่อยู่ข้างในเราหาแล้วไม่ไม่มีแต่ผมรู้ว่าเงินอยู่ที่
อ๋อ
เอ เอช วี กับ Pension ตัวนี้เราเจอละ
อ๋อ
ฮะ
ค่ะค่ะ
เราเขียนอีเมลไปถามเขาแล้วเขาบอกมีมีข้อมูลของสามีคนอยู่ข้างใน เราต้องเดินเรื่องเอาเงินแม่ไม้ให้เขาโอนที่ประเทศไทยให้คุณครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ทั้งสองตัวนี้เลย นะครับผม
ค่ะ
ครับส่วนเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองเดี๋ยวเรามาคุยทีหลังว่ายังไงบ้างก็มีใบมอบอำนาจของทางทีมงานบริษัทคุณชัยธรรมราชตรงที่อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับในการเดินเรื่อง
ค่ะ
เนาะคุณพี่ครับขอจบงานเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวยังไงโน้ตบุ๊กนี้พรุ่งนี้ผมส่งให้คืนนะครับผม
อ๋อไม่ได้ตรวจอะไรอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ต้องตรวจเลยครับผมผมมีข้อมูลอยู่ข้างในหมดแล้วครับตรวจจบแล้วครับผมไม่มีอะไรครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราส่งให้เนาะ นะครับผมส่งคืนให้นะครับผมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยอธิบายเอฟ
ค่ะ
ซี หน่อยว่าถ้ามีไอภาษาไม่เข้าใจส่งให้ทางเราบริษัทเราดีกว่าจะได้ตรวจสอบดีที่สุดครับผม
อ๋อใช่ค่ะถ้าถ้าถ้าเอ่อ เอฟ ซี ถ้าคนไหน เอฟ ซี คุณชัยถ้าคนไหน อ่า มีเอ่อภาษาที่ไม่เข้าใจที่มีจดหมายอะไรต่างประเทศที่ส่งมา เอ่อไม่เข้าใจอย่างเงี้ยก็ขอให้ส่งไปปรึกษากับคุณชัยก่อนให้คุณชัยดูให้ก่อนอย่างนี้ค่ะ
ใช่
ก็จะดี
ดีที่สุด ใช่เหมือนคุณพี่รู้แล้วมีเงินอยู่ห้าแสนข้างในแล้วก็มีอาจจะมีทรัพย์สินทองภาษีผมเห็นด้วยข้างในผมเห็นภาษีด้วยข้างในแต่เป็นภาษีเก่าผมไม่รู้ว่าการอัปเดตถึงไงบ้างแต่ทางนี้เดี๋ยวเราให้ทีมงานทนายความของเราตรวจสอบว่ามีทรัพย์สินเงินทองอะไรบ้างที่นั่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของคุณ
ค่ะค่ะ
ลูกชายคุณจะได้เห็นด้วยว่าผมไลฟ์สดกับคุณการทำงานผมด้วยเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายคุณและผมด้วยเคลียร์ไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะเคลียร์ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณพี่ครับผมเดี๋ยวไงติดต่อไปครับสวัสดีครับผม
ใช่ ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็จุดนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านครับก็เหมือนที่ผมพูดนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ สามีเสียชีวิตไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเอกสารคืออะไรผมแนะนำว่าให้ส่งเอาออมเดี๋ยวดูกล่องที่เขาส่งมาไงขอดูกล่องหน่อย ฮะ เป็นกล่องออกมานะครับผมนี่ นี่เป็นกล่องเขาส่งแบบนี้มาให้เราเรานะครับนี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับผม ส่งมาให้จากนั้นบางบริษัทก็นะครับผมก็มานั่งตรวจสอบนะครับเราต้องจ้างทีมงานของเรามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นวันอาทิตย์นะครับพอตรวจสอบเรียบร้อยปุ๊บพอเรารู้แล้วเรื่องราวไงแล้วก็มาอธิบายให้ฟังว่ามีอะไรบ้างที่อ่าอยู่ข้างในจะเป็นโน้ตบุ๊กจะเป็นมือถือคอมพิวเตอร์ต่างๆก็ส่งให้ทางเราดีกว่าครับเพื่อความสบายใจตอนนี้ก็รู้แล้วอยู่ข้างใน ห้าแสน บาทแล้วก็อาจจะมีบ้าน อาจจะมีหุ้นอีกอาจจะมีต่างๆนานาอันนี้ก็ต้องทีมงานทนายความของผมที่อยู่ที่นั่นต้องเป็นคนตรวจสอบให้ขอว่าเขาไม่ทรัพย์สินทองอะไรบ้างที่อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับเงินไม่ไม่แสนกว่าได้อยู่แล้วทางบริษัทของเราจะเดินเรื่องให้ครับโอเคครับ เอฟ ซี ท่านนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังแล้วก็กราบสวัสดีครับผม